สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาหาอีกหนึ่งอาจารย์นะครับ ที่ ไม่ได้มาหานานแล้วนะครับ จน ตานี่ลืมผมไปแล้ว <laughs> วันนี้ก็เลยมาทบทวนกันนิดนึงก็จำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปทักทายนะครับ นี่ครับ คุณพ่อมวลครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงเนาะร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
ครับ
ไม่ได้มาหานานแล้วเนาะ
ครับ
คิดถึงอยู่วันนั้นก็ไปหาตาทราย
ครับ
ก็ถามหาว่าตะมวนเป็นยังไงก็บอกว่ามาหากันเรื่อยอยู่ ครับ นั่งทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ทำตุ่ม
ฮะ ทำกรงนก
ทำกรงนก
นกอะไรนกคุ้ม
นกคุ้ม
ไหนเอาขอดูหน่อยครับตะมวน โอ้ทำ อ๋อ เนี่ยครับผมเห็นนั่งถักนั่งสารอยู่เมื่อกี้นี่นะครับเป็นกรงนกคุ้มเนาะ เลี้ยงทุกนกตะมวนนี่
เลี้ยงเบิดนกในหน้าก็มี
เลี้ยงทุก
มันมักสัตว์
<laughs> ถ้าเป็นพวกสัตว์ปีกดี เอาหมดเลย
แต่ตัวใดส่งดินอยากออกปล่อยหนี หาไม้มาใส่ เขาเป็นคนแบบนั้นบ่เคยว่าจะขา
ครับ ครับถ้าเป็นแบบว่านกมันคือพูดง่ายๆว่ามันบ้านเราเรียกว่ามันซองตุ้ม นกมันมุดกรง
มุดกง
ไม่อยู่นิ่งเนี่ยก็คือปล่อยเลย
ยามมื้อเช้าก็ดินวับวับวับไปเลย
นกดิ้นเช้าดีไหม
ดีหันเลี้ยงได้ ต่อดี
ต่อดี
ขยัน
ขยันแต่ว่าทำไมถึงปล่อยทีนี้ครับเพราะว่านกดิ้นเช้านี่
ยัง ไป ดิ้นเช้านี่คือเฮามันเป็นคนรำคาญแฮง เขาเลยว่าอุ้ยซื้อผู้จงให้เนี่ยตะกี้คือบ่มาเอา
ครับ อันนี้คือนกดิ้นเช้า
นี่เจ้า
มันดีอยู่แต่ว่ามันจะรำคาญ
ดี เฮามันรำคาญ แล้วก็แค่ได้บาดนี่บ่มียามขุด
ครับ อ๋อมันเป็นนกดิ้น
แต่ ว่าคันได้2-3 ปีนี่เก่งคักตามท่อมมา
นกดิ้นเช้านี่ ครับ
พอไก่ขันปั๊บ เขาว่าน้ำหดแล้วก็บ่เซา
ครับ
หดลงไป
ครับ มันเป็นนิสัยของมันแล้ว
ไอ้น้ำใจของมัน
ครับตอนนี้นกต่อนกอะไรมีไหมตามวลหรือว่าแบ่งไปหมดแล้ว
มีนกแอบตัวเดียว
อ๋อ ครับ
แต่กี้มันมี1 2 3 4มันมี5 ตัว
ครับ
ขายไปผู้เวียง2 แล้วก็ขายไป ให้ตำรวจ ขอนแก่นอีก2
แล้วทีนี้เดี๋ยวพาไปดูนกฝึกหน่อยนกเขานะมันลายสวยยังไงอะไรยังไง พาไปตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวสวยๆเขาเอาไปแล้วตัวนั้นตัวไล่อันตัวโตมาทายนั่นพอจะใส่พามา
เออ เนี่ยตัวนี้นะมันที่ว่าตะมวนว่าจะออกฝึกนี่มันเป็นยังไงในพาผมไปดูหน่อยไป พาไปดูของดีเนาะตัวนี้ดีอยู่เนาะ
ดีเอามาแต่น้องนกเขียนฝากผู้ตัว
เออ
แต่ว่ามันหางมันหางมันล้นขน
นก ขนถ่ายขน
มันกำลังหาย
อืม ครับ
กำลัง
กำลังฝึกใช่ไหมตะมวนเลยยังไงครับนี่
ฝึกได้2ตัวแล้ว
อ๋อได้นกเฉลยสองตัวแล้ว
มันเป็นนกไม้
อืม
คือน้ำผู้เฒ่ามาแต่น้องนกเขียนพูดอะฝากผู้
ครับครับครับ
มันมีตัวนี้กับตัวนั้นนกแอบ
ครับ
ตะกี้มันมีหลายมันมีอยู่14 15ตัวตัวนี้มันมีนก 5 6ตัว
อืม ตัวนี้เป็นยังไงเสียงอะไรยังไงนี่ตะมวน
ตัวนี้เสียงกลางไปหาไง
นกเสียงกลางไปหาใหญ่ ครับ เป็นนกคารมไหมเป็นนกควมไหม
ก็มีแน่
อ่า
มี แน่ ตัวหนึ่งมันเป็นนกอ่างสัตว์เขายืมไปเทิง นกเลี้ยวตัน ยืมไปแล้วว่ามาเลยเงิน2,000มาให้พูดอยู่บ้านเฮาเนี่ยล่ะมันเป็นนกอ่างเด้อ่าง
เออ เป็นนกคูอ่างที่เขายืมไป
คู่อ่างฝึก
อ๋อคูอ่างตลอด
ตลอดแล้วก็อ่างแล้วก็อ่างสัตว์
ครับ อ่างชัดเจน เป็นคำวางคำ
บ่มีบ่อ่าง
อ่า แบบรัวๆ
รั่วเลย
อ่า
เขาจะไปทับเอาไปแล้วเพื่อไปโดนคักแท้แนวนกเจ้ามันสิเสื่องกันย่ำใดเนาะ
ครับ
ถ้ามันโดนข่อยสิซื้อเอาดอกเอา2,000 ได้ป่ะนะก็ที่ให้กูถูก
อืม
อยู่บ้านเฮาล่ะกูอยู่เฮียนทาง
ครับ เอาง่ายๆว่านกอยู่ในตอนนี้ก็คืออยู่ในบ้านของตะมวนตัวนี้ตัวไหนที่ตะมวนคิดว่า เด็ดสุดลายดีอะไรอย่างเงี้ยทรงดี
มันมีเท่านี้
โอ้มีตัวนี้ตัวเดียว
โตทุ่มอื่น มัน
ก็พอเลี้ยงไปเฉยๆครับ
ก็เลี้ยงไปซื้อๆ ทุ่มมันเด็ดเด็ดอีหลีคนมากก็อยากได้เฮาก็ขายไปก็บ่ถึงมาเลี้ยงไปถ้าขายแล้วเขาอยากได้
เออ เออ
นั่นล่ะ
ครับตัวนี้ทีเด็ดมันมีอะไรนี่ตัวนี้นก
ตัวนี้ที่เด็ดคือหนึ่ง เสียงมันหอง
เสียงหอง นกเสียงหองนี่ดีไหมตะมวน
ดี
ทำไมถึงดี
เสียงน้อยบ่ใหญ่แท้ก็บ่มัก
ครับ
เอาเสียงกลางว่าแต่ขันได้ยินไกล แล้วก็มีขันแล้วก็มีเหียกมันสิมีศัพท์กันนะเขาเอิ้นนก
เออ
มันมีหลายหลากบ่แม่นขันกู้กู้กู้ไปซื่อๆเด้
อ่า ครับ
ขันไปแน่แล้วก็เศร้าก็เหียกไปจังซี่เฮามักแบบนั้น
อืม
รอซื้อมาแต่นำผู้เฒ่า บ้านของนกเขียน ซื้อมา 1,100
อ่า ครับ
นกตัวนี้ ไปฝนตกค่ำไปอยู่ตูบน้ำเล่ามันขัน
อืม
วนซื้อเอาอยู่ว่าพอแห้งเนาะเฮาคันไปเห็นอยู่ไส
ครับ
ช่วงดีๆนี่มันอดบ่ได้ดอกเรื่องซื้อนี่
อืม
ว่าแต่ได้
ครับครับครับ
กับนกเลี้ยวนกเลี้ยวมีอ่างอันนึง
ครับแล้วเออแล้วนกหลิวนกหลิวตันมีคูอ่างนี่มันเด็ดเลยยังไง
หูดีด้วยมีราคา
เอออ๋อมันเป็นนกมีราคา
ลิ้วตัน
มันหมานไหมเนี่ยนี่มันหมานไหมต่อ
ลิ้วตัน มีอ่างนี่ ตัวละ 7-8 พัน
อืม
ได้
ได้เลย
ขายได้
ถ้าหลิวตันคูอ่างนี่ ตามวนนี่ไปได้เลย
ไปได้
7-8 พันเลยเหรอตัวหนึ่งนี่
ได้
กำหนดเสียงไหมกำหนดเสียงไหม
เพราะว่า บ่กำหนด
เล็กกลางใหญ่ได้หมด
ได้หมด
ขอให้ตันแล้วก็
ว่าตัน
อ่าง
คู่อ่าง เดี๋ยวนี้บอกหา ลิ้วตัน คู่อ่าง ราคาบ่ยาก
ครับ ขอให้ตันจริง
ตันจริง
ป่าร้อยไหม
แม่น
ต้องป่าร้อยอย่างเดียวนะ
<laughs>
เอาเพาะเอาไม่ได้เหรอ
ยังว่าเขาไปพออยู่นี่มีตัวนึงแกซื้อมาตั้งแต่บ้าน
อ่า
นั้น โนนตาลผู้เก่า ว่ามันซื้อข้างซื้อ4,000มาสิขาย12,000เขาให้11,000ขายเนาะ
อื
เงึดจนหัวสิแตกตุ้ม
ม ครับ
นกธรรมดานี่เด้เขาเอิ้นบักโกแจ
ครับ
ขันธรรมดาบ่มีหยังมีขันตุกโตตุกโตก็ซื่อนี่
แล้วมันขายได้เพราะอะไร
เขาว่ามันขันดู ซึ่งมันขันมวน
อ๋อ
บานนี้เขาไปข้างไว้น้ำสายไฟมันโทขึ้นมาเด้ นกกรุงเทพมันหลายเนาะ
ครับ
เอาไปข้างน้ำสายไฟข้าวเดียว ได้2 ตัว 3 ตัว
อืม
นกป่าเฮานี่ที่ไปต่อนกสาย ทางพุ่นนี่มันเข้าเร็ว
อืม
เขาว่าเขาเร็วที่สุด
ครับ
เขาจะขึ้นมาอีกอยู่บ่โดนมือเขาก็บอกหาให้ไว้ให้
อันนี้ อันนี้คือ อ๋ออันนี้คือตะมวนได้คุยกับ ทางนู้นตลอดเลย
เขาจะโทรมาเรื่อยๆ
นอก ครับตัวนี้ไอ้ที่ตะมวนชอบนี่นอกจาก เสียงหองแล้วนี่คือลายอะไรมันดีไหมนกตัวนี้
มันก็ไล่ซ้ำนี่แหละแต่ว่ามันมีบทบาทดี บทบาทของมันนี่มันจะมี เขาจะเอิ้นว่าขันพวกภาษาโบราณเนาะ มันมีพุทโธจังโกไปจังซี่นะมันมีศัพท์อยู่ในหันละ
อ๋อ มัน อ๋อนกตัวนี้มีเจ้าพุทโธโกโก้ด้วย
มีแต่ว่าห่างๆจังมี
อ่าครับ
บาดนี้ย่ำตั้งเทียก็หลอนอ่างทีละสองพ่วง
อ๋อมีคู่อ่างด้วยตัวนี้
แต่ว่าบ่เป็นอ่างสุด มีหลอนอ่างแน่เขาเลยว่ามันหลายหลากเลยแพงไว้
อ๋อ
มาหลายคนเลยได้ห้องบ่
สรุปแล้วมันไม่ใช่ นกคูอ่างตลอดมันจะนานๆมีอ่างทีอย่างนี้เหรอ
นี่ บัดไปต่อนี่มันฟังดี
อ๋อ อ๋อใช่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 ผมเข้าใจอยู่
บัดไปต่อนี่เฮาฟังมันสิฟังดี
ครับ เออมันจะออกอ่าง
ซ้ำมีนก 2 ตัว 3 ตัว จนว่า มีตัวเดียวคือมีหลายแนวแท้ เลยแพง
อืมอืม
เฮาบ่สังเกตยากดอกเฮาไปต่อเบิ่งก็ฮู้นก
ครับ
มันสิมีหลายหลาก
ครับ
ประเภทนก
อ่า ไม่งั้นมันจะมีแบบ คารมอะเนาะนกเนาะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือมันจะต่างกันอยู่
นี่คือมีคารม มีคารม
ครับก็คือตะมวนพูดง่ายๆว่านกตัวนี้ก็ลายก็ไม่เท่าไหร่หรอกใช่ไหม
บ่
ครับลายไม่เท่าไหร่แต่ว่าลูกเล่นมัน
นอกจาก ดูลูกลิ้นหลาย
ตัวนี้แล้วไอ้พวกนั้นก็เป็นนกใหม่ใช่ไหมตะมวน
ทำไม ไม่กับพ่อแอบ
เป็นนกหนึ่งกุกไหมนี่
แต่จริงมันสวยๆเลย
เป็นนกหนึ่งกุกไหมตะมวน
หางมัน
ฮะเป็นนกหนึ่งกุกไหม
กำลังจะพ้น บ่โอ้กุกเดียวกุกเดียว
เออเป็นนกกุกเดียวเนาะ
กุกเดียว
ครับ
กุกเดียว กุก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 คือซื้อบ่มีหยัง
ครับ หนึ่งกุกเนาะยังไม่ขึ้น
ฮะ
เทียบครูไหมจดครูไหม
บ่ จดอ่ะ
ครับเอาแน่ๆเราฟังเสียงหน่อยเอาตัวนั้นมา
ครู ได้ล่ะครูว่าล่ะมันสิขายหน้าบ่ แต่ว่าคันมีตัวเก่งก็มันโอ้เด้
<laughs> ครับครับ
แต่ว่าตัวมันเก่งนั่นตัวนี้คันมีตัวเถียงมันเถียงรวด
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นพ่อสงสัยนี่นะเป็นจากที่ยันนะ
ฟังเสียง
นี่แล้วคันว่าเห่าเป็นทีเด้เนาะ
ครับ
คันเห่านี่ตั้งหนาใส่เลยเด้ แต่ว่าคันมีตัวเก่ง สมมติว่าคันมีตัวเก่งเข้าไปใส่นี่มันจะทางรวด
เอาไม่เป็นไรหรอกตามวนมันไม่คูมันก็ไม่เป็นไรตัวนี้เป็นต่อได้หรือว่ายังไงครับนี่หรือว่า เขาเอามาให้ตามวน นี่ตัวนี้
มีตั้งแต่เอามาแต่อื่น
อ๋อมาจากทางอื่นเนาะอันอื่นไม่ค่อยถนัดนะครับโอ้ตัวนี้ นะสวยสวย
หมูครับหมูมันหมูหวานอยู่ หมูเอาหนัง
โอ้อันนี้ดิ้น
ตัวนั้นเลี้ยวตัน
โอ้ตัวนี้นก
ตัวนี้ก็เลี้ยวตัน
ตัวนี้หลิวแล้วครับนี่
เลี้ยวตัน
โอ
ตัวนั้นเลี้ยวตั้น
หลิวแต่ไม่มีอ่าง
ตัวนี้เลี้ยวตัน ตัวนั้นก็เลี้ยวตันเลี้ยวนกเลี้ยวตันสามตัวเลย
โอ้ชอบหลิวตันอย่างเดียว
นี่มันโป้มาให้ตัวนั้น
ตาทันนี่ชอบตันหลิว
แต่ว่าซุมนั้นหามาแต่อื่น
<laughs> เออครับครับครับ
เขาสิมักเลี้ยวตัน
ครับ
กับนกอ่าง
เท่านั้นส่วน
เดี๋ยวนี้มีสามตัว
มากหยังเอามาให้เราเบิด
โอ
มาก้สามกุกก่อนมา
สี่กุกห้ากุกได้หมด
สามกุก สามกุกเอามานี่ห้ากุกก็เอานี้แล้วเขาอยากได้
อยากได้นกเลยก็เอามา
ห้ากุก
<laughs> ครับ เอาก็ประมาณนี้แหละนะครับ
ห้ากุกบ่แม่นนกพอเด้นกป่าเขามาสกลนคร เอามาไว้
ครับ
กุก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 เขาเลยว่าอุ้ยมันเป็นแต่ใจขาดเขาอยากได้แล้วขายให้เขานี้
ครับ <laughs> เอาแล้วผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าวันนี้ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวตะมวนนะครับว่าไม่ได้มานานแล้วนะครับเดี๋ยว รอบหน้าเผื่อมีทีเด็ดก็มาหาเรื่อยๆเนาะตะมวนเนาะมาหากันเรื่อยๆนั่นแหละเซียนนกมา
มาเลยซุ่มนกมันสนุกสนาน
ครับผมก็
บ่เป็นพิษเป็นภัย
เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับตามวลไปก่อนครับตามวลสวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็ตาทันครับผม
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้หลังจากที่ ไปหานะครับไปเยี่ยมตามวลมานะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ แวะมาหานะครับอีกหนึ่งเซียนนะครับ ถือว่าเป็น เซียนนก นะครับ ที่ มีนกนะครับ ตรงนี้นะคลังใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ มาวันนี้รู้สึกว่าแปลกตานะครับ ไม่รู้ว่านกนะครับ หายไปไหนบ้างแล้วนะครับ แต่ได้ยินข่าวว่านี่ก็คือ ได้คุยกับ เซียนใหญ่ระดับประเทศนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาทักทายกันนะครับ ผมสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
หลายท่านคงจำได้นะครับ แล้วก็อันนี้
ครับ การ
พ่ออะไรนี่
พ่ออาจ
พ่ออาจ
ครับ
นะครับ วันนี้แต่งตัวมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย ใส่หมวกมาเนี่ยหมวกนี่ขอซื้อต่อได้ไหมนี่หมวก <laughs> ครับผม
ครับผม
ก็ถามอาจารย์ยันไหมครับ
ครับ
มี เสียเลยใช่ไหม
ครับผม
อาจารย์ยัน เสียใหญ่เลย
ครับผม
เป็นไงได้ทำธุรกิจค้าขายกับท่านแล้วเป็นยังไงครับสุดยอดไหม
ครับ ก็ขอขอบคุณพี่ชยันที่ สมุทรสงครามนะครับผมที่มาขอแบ่งนก
ครับ
ครับแบ่งนกไป เลี้ยงไว้บ้านแกครับผม
ครับ
ก็ขอขอบคุณแกครับผมที่ไว้ใจกัน
ครับ ครับ
ครับที่ชอบนกเขา ครับผมก็ได้แกก็ได้ดูจากอาจารย์กฤษดา
ครับ
ในช่อง YouTube ครับผม
ครับ
ครับผม
แล้วก็ได้ตกลงกันนะครับ
ครับตกลงกัน
ได้ยินข่าวว่าท่านนี่เป็นคนที่ชอบนก
ครับผมชอบนกเป็นพิเศษครับผม
ทุกชนิดเลย โดย รวมคือรวมในนั้นคือมีนกเขาด้วย
ครับผมนกเขาใหญ่ครับผม
โอ้โหแล้วก็ขอแบ่งไม่อั้นเลย
ครับผม
โอ้โหครับถือว่าได้คุยกับ ระดับคนดังระดับประเทศนะครับก็ไม่ธรรมดา
<laughs> ครับผม ครับผม
นะครับได้ ก็ถือว่านกเราก็ มีราคาขึ้นเนาะจันยันเนาะก็คือ
ครับครับผมครับ
ทุกคนก็อยาก ขายนั่นแหละนะจริงๆก็อยากขายนะครับก็อยากให้นกมันมีราคาด้วยนะครับพ่ออาจเป็นไงขายได้ไปตัวละกี่แสนพ่อ
ครับผม
บ่ทันได้ขายอยู่
<laughs> ยังไม่ได้ขายโอ้ยลองเปลี่ยนหมวกใหม่เพื่อได้ขาย <laughs> ก็แซวกันเป็นธรรมดา
สองกุกเสียงใหญ่อยู่หั่นครับ
โอ้สองกุกเสียงใหญ่
ครับ
จะขายอยู่แล้วยังไง
ขายครับ
ตีไว้กี่แสนตัวหนึ่ง
2,500ครับ
<laughs> เอาผมนึกว่าจะว่าแสนหนึ่ง ก็ ตัวเด็ดๆหายไปหมดเลยใช่ไหมอาจารย์ยัน
ครับผมเจ้าแปดเทา ก็หาย
แปดเท่าตัวหลักที่อาจารย์ยันหวงไว้นะ
ครับผม
ท่านเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วครับผม
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยครับผมเจ้าควาง
คู่อ่างอีก
ครับผม
คู่อ่างเกือบไอ้คู่อ่างตลอดอีกโอ้โหท่านเอาไป
ครับผม ก็ริวตันก็ไป
เมื่อกี้ รถใหญ่เท่าไหร่นะกี่ตัวนะเอาไปทั้งหมด
รถใหญ่
หมดแล้วสี่เปีย
12ตัว
ผมมาอยู่มาปุ๊บนกบ้านอาจารย์ยันไม่เคยเงียบขนาดนี้
ครับผม
มาวันนี้รู้สึกว่าเงียบๆนะผมมาครั้งที่แล้วคือโอ้โหขันเต็มเลยนะครับก็ท่านเอาไปทั้งหมด12ตัว
ครับผม ครับผม
นะครับโอ้โหนี่แหละครับ
ไอ้เรื่องของอาม
ฮะ เป็นไงพ่ออาจมีกี่ตัวอยู่บ้านนี่จะได้แบ่งให้เขากี่ตัว
มี 7 ตัว
7ตัว
ครับ
ตีไว้เท่าไหร่120,000เดี๋ยวจะว่างๆเดี๋ยวจะเข้าไปดูเมื่อกี้ถามหาอะไรนะเมื่อกี้ให้ผมหาอะไรให้นะเมื่อกี้นี่
ครับผม
อะไรนะห
กูอ่างตลอด
ผู้เรียกว่า ริ
ลิวตัน
ด้าน
วตันผู้
คู่อ่าง
กูอ่าง
อ่าง ครับ
จะยังไงผมจะให้ผมหามาให้หรือว่าจะหาให้คนอื่น หรือยังไงว่า
หามาให้ครับผมหามาให้
ทำให้
โอหามาให้
ครับ
โอ้ก็เลยอยากได้นกหลิวตันคู่อ่าง
ครับ ครับผู้อ่างตลอด
ครับ
โอ้หลิวตันคู่อ่างตลอดอีก
ครับ
บังคับอีก โอ้ยแต่ถ้ามันนั่งวาดได้ผมก็จะนั่งวาดให้นะครับเนาะมันก็หายากนะครับหลิวตันนี่คู่อ่างนะขนาดคู่อ่างก็ยังยากแล้วนี่อ่างตลอด
ครับ ครับผม
นะครับอ้าวอาจารย์ยันตอนนี้เด็ดๆก็เหลืออยู่กี่ตัวครับตอนนี้ณตอนนี้
ก็เหลืออยู่ครับผมก็ตัวนี้ครับผมหมอแบงกับนี่ กายน้ำมา ครับผมตัวนี้
โอ้ โอ้นกหางไม่หักเลย
ครับผมตัวนี้
ครับโอ้เป็นนกใหม่หรือว่ายังไงครับเนี่ย
ได้ ไม่นก
นกต่อ
เยอะแล้วครับผมนกต่อครับผมได้400แล้วครับ
ผมว่าตื่นหมวกก็อ่านนะตอนนี้นะ <laughs> หมวกดิหมวกเป็นปัญหาเพราะไปถอดหมวกก่อน เห็นไหมครับพอไปแล้วไม่ดิ้นเลยนะครับนี่โอ้สวยครับนก
ครับ ถ่ายขนครับผม
หน้าอกใหญ่เนาะ
ครับ
อาจารย์ ยัน
ครับผม
สวยสวยสวย อันนี้ต่อได้ยังครับนี่ได้ยังไง
นกต่อครับผม ได้เฉลยเยอะแล้วครับผมประมาณ
นกต่อ ครับ
ผมมาตัวนี้งาม
เอ้าอะไรอีกพ่ออาจอะไรอีกนี่เอาอะไรมาโชว์อีกฮะ
200-400
<laughs> คืออะไรนี่
ตัวนี้งามมัน
โอ้พ่ออาจชอบตัวนี้ เอาชอบตัวยังไงมันเป็นยังไงตัวนี้ที่ชอบเพราะอะไรหนึ่ง
ว่ามันตัวใหญ่ครับ
นกตัวใหญ่
ครับ
สองนะครับสอง
สองตัวนี้มันอยู่ ตามทุ่งนามันมีคารม
โอ้ตัวนี้ต่อได้เลยครับนี่
ครับ
ครับผม
โอ
ผม
้
เป็นคนต่อได้
โอ้อยากโชว์ว่านกตัวนี้เป็นตัวต่อได้
ครับ
ไหนล่ะตัวต่ออยู่ไหนล่ะนกต่อที่ต่อตัวนี้ได้อยู่ไหนอยู่บ้าน
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ครับ
มันน้องโน่ด้วย น้องโน่มาต่อเลย
เนี่ย
แล้วยหันยหันครับ
คือจะ ห้าม หลงนกต่อแล้วทีนี้นะครับโอ้นี่เอาเดี๋ยวโชว์ของป้าหัดก่อนนะครับโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานกตัวนี้สวยอยู่ป้าหัด กี่เขียวนั่นนี่ สองเขียวใช่ไหม
เออ
โอ้สวยสวยสวยนกแถวไหนนี่พ่ออาจ
นก
เสียกันมากครับแค่หน่อย
ตัวนี้ก็สวยเอ้าลองฟังเสียงหน่อยครับอาจารย์ยัน เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ ครับอย่างนี้นะครับความสุขของ คนเล่นนกนะครับ ได้มาฟังนกฟังอะไรก็มีความสุขนะครับ โอ้
สองข้อมกับอ่าง
อ่างสองนะครับ โอ้
อาจารย์ครับตัวนี้มันเป็นอ่างรั่วๆตลอดไหม ตลอดเลยเนี่ยครับแต่ว่าเป็นรั่วๆโกโก้โฮโกโก้โฮ
โอ้
โอ้ไม่ค่อยชัด
ครับผมอ่างว่าชัด
มันเป็นอ่างรัว
ครับผม
เขายันพอเดิน
ๆครับ
เสียงอันคือเสียงน้อยเสียง
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยป่าแตกแล้วทีนี้
เสียง
ฮะ เอาตัวนี้จดเทียบครูให้หน่อยเนี่ยเอาไปไง ครูไหมนี่
คู่ครับคู่
เป็นไงนกเฉลยที่พ่ออาจต่อได้ โอ้เอาอยู่พี่น้อง
ครับเอาเยอะมันเป็นนกอายุกง3 ปีเหรอครับ
โอ้ มีอ่างด้วย
ครับผม
โอ้ไม่ธรรมดา
อารมณ์ดีครับอยู่ป่าผมวนเอาอยู่2 มื้อ 2 คืน
2 วัน 2 คืนต่อทั้งคืนด้วย
ครับ
ครับขามขึ้นเลย
ตามคืน
โอ
เสียนกต่อเลยครับ
เลย แช่ไว้เลยจังไดเขาตีนกบ้านเลย
้ โอ้ โอ้โอ้ของดีของพระอาจจริงๆครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดพระอาจ
ผมก็ว่า ลายสลับมันหนามันงามครับนกตัวนี้นกดอกกล้วย
นกอะไรนะ
นกมันเป็น
นกหยวกกล้วยมันมา
หยวกกล้วยมันคือหยวกกล้วยครับมันตัวใหญ่คือหยวกกล้วยคือดอกกล้วยครับ
นกหยวกกล้วย
ครับ
โอ
มันออกดอก้
ผีปีกล้วยเขาเลย
เอาตั้งไว้เท่าไหร่ราคาตัวนี้ อ่ะ เอาตั้งไว้เท่าไหร่เอาตัวนี้
ผมปันให้ยันมาแล้วครับ
เอาเจ้าไว้ผม3 เท่าเหรอผมบ้านแดงนี่
โอ
ผมปันให้ยันมา
้
ยันไป เอา
ไปคู่เบาแล้ว
ไปคุ้มเอา
โอ้ก็เลยแบ่งให้เท่าไหร่แบ่งมาเท่า
ครับ
500 เริ่มต้น
ไหร่
ลงต้น 500
นะครับ
โอ้ ลงต้นมา5แดงเลยโอ้โห
ครับ
ตอนนี้ก็เสียดายทีนี้
ครับ
ขอซื้อคืนเท่าไหร่ทีนี้
เขาไม่ขายให้ครับ
<laughs>
เจ้าของ
ไม่เป็นไรของเล่นมันก็เดี๋ยวค่อยหาใหม่โอ้สวยนะพี่น้องนกตัวนี้นะเท่าจริงๆแล้วนะครับโอ้นู่นนู่นนู่นครับ ปลาแตกอีกแล้วครับ ก็ยัง ถือว่าเหลือนกเด็ดอยู่หลายๆตัวเนาะอาจารย์ยันเนาะ
ครับผมครับผม
ครับ
รวมๆ10ครับอาจารย์ครับ
โอ้ครับครับครับ ก็ อยากได้ก็มาดูเอาล่ะครับผมนะถ้าเป็นไปได้เนาะอาจารย์ยันเนาะ
ครับผม
ดีที่สุดการเลือกนกนี่คือต้องมาดูตัวตนนะครับ
ครับไม่ต้องมาตัวกันนะครับ
ใช่ครับมันค่อยไม่โกหกกันนะครับ นี่ คือนกมันพร้อมทุกตัวแล้วล่ะนะครับที่นี่นะครับ สังเกตเลยว่านกแต่ละตัวหางยาวสังเกตได้ว่าคนเลี้ยงไม่ค่อยได้ไปต่อ นะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ออกต่อเลย นะพ่ออาจล่ะพ่ออาจไปต่อไหมนี่
ยังไม่ได้ไปเลยครับช่วงนี้
ยังไม่ได้ไปเลย
ครับ
โอ้ มันไม่ใช่หน้าต่อเนาะช่วงนี้เนาะมันร้อนเนาะ
ครับ
ครับ
ได้เลยครับเสียงง่ายครับผม หนึ่งเสียงง่ายครับผม
โอ้
มาครับนกตัวนี้
ครับเสียงใหญ่เนาะ
ครับ
นี่ ก็ ครับโอ้ยังเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละสรุปแล้วนะครับสุดยอดเหมือนเดิม นะครับ นี่เสียดายไหมเขาขอแบ่งไป
เสียดายครับ ถ้าไม่ใช่หลานก็ไม่ให้ครับ
โอ้ ถ้าฉะนั้นแล้วเราก็อาศัยว่าหลานก็ต้องเอาคืนได้
ครับ
<laughs> เออ ไม่เป็นไรครับหาใหม่ครับเพราะอาจไม่ใช่นั่นหรอกไม่ใช่ปัญหาดอกการหานกนะ ต่อเอานะครับเราแล้วต่อไปได้เราเห็นมันมีอนาคตอย่างเงี้ยเราก็ภูมิใจนะว่าอาจเนาะ
ครับครับ
ครับ
อยู่ที่ป่าคาลมมันเยอะ เข้าตีนกต่อทั้ง
แต่ว่าเจ้าของต่อมาได้
เช้า ถึงค่ำยังไม่ได้ติดผมเลยเอา
2 วัน
นอน
2 คืนนอนคืนเลย
ครับ นอนคืนเลย
อ๋อตัวนี้นกตะมวนนะครับนกตะมวนที่ผมเคยไปถ่าย
ครับ
ครั้งก่อนนะครับมันไปไปมาๆอย่างนี้แหละเนาะกลับไปกลับมานะครับเห็นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ไปถึงราคาเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม
ตัวนี้
ผมเอากับเกียร์มา2 เท่าครับผม
โอ้ ครับ
ขอแบ่ง
ขอแบ่งกันไปไปมาๆเนาะ
กลับไปมาครับผม
ครับนกตัวนี้ นะที่ผมเคยทำแต่ก่อนนะครับ ฮะโอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมค่ายอีกครั้งหนึ่งครับได้ผ่านมาทางนี้แล้วก็ ไม่แวะไม่ได้นะครับเพราะว่าอยากมาเจอพ่ออาจนี่แหละนะครับ ทีเด็ดเลยวันนี้เนาะหมวกใบนี้ก็ อยากจะใช้ตลอดเนาะ
ครับมา จับวัว
<laughs> ได้เราจะไป ขี่ม้าจับวัวโชว์หน่อยได้ไหม มีแบบหมุนควงเชือกงี้มีไหมพ่ออาจไม่มีหรอกเนาะ
ครับ
เอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจนะครับค่อยมาดูเอานะครับกับ อาจารย์ยันเพราะว่านกเนี่ยคือ ถ้าเราพูดนี่เราพูดให้เกินจริงก็ได้นะครับต่อได้วันละ50-60
ครับผม
ตัวก็ได้แต่ว่าทาง ที่นั้นคือต้องมาดูตัวเองนะครับชอบแล้วค่อยมา เลือกเอาเอง
ครับผม
นะครับเพราะว่านก
อยากให้มาดูตัวเอง
ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับอาจารย์ยันอาจารย์ยันเบอร์อะไรนะผมลืมแล้วเอาอีกครั้งหนึ่ง
061ครับผม
ครับ ครับ ครับ
0611570789ครับผม
ครับก็สามารถโทรหาอาจารย์ยันได้เลยโอ้ตอนนี้หนวกหูมากเลยครับผมเอาก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ยันวันนี้ไปก่อนครับอาจารย์ยันครับผม
ครับครับสวัสดี
ข้างหน้ามาเยี่ยมใหม่พระหัตถ์
ครับ
ไปกับผมไหมนี่
<laughs>
<laughs>